สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคเฮาเนาะจ้าพี่น้อง สอนหลายอันบังใดๆ แล้วกันไลฟ์สดอันลองชุด มีแต่ชุดงามๆ มีแต่คนหล่อๆ พี่น้อง ใส่ชุดเพชรแหมพี่น้องจ๋า หล่อหลาย อันงานกลางวันเนาะ แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องจ๋า ของงานกลางวันเพิ่นเนาะ งานกลางวันพวกเราก็สู้ ร้านสินไทยเมืองพลรวมเกษตร อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น พี่น้องคนหลายหลายอัน แล้วกันอีกอันหนึ่งเพิ่นก็ว่าเปิดฤดูกาลวันที่ 28 สิงหาคมนี้ เปิดฤดูกาลหมอลำโตเกียวบันเทิงศิลป์ EP 25 มาพร้อมแดนเซอร์ 80 คน ป๊าด พี่น้องจ๋า แดนเซอร์ 80 คน อย่าลืมเข้าไปติดตามมัน ซื้อบัตรไลฟ์กลุ่มปิดไลฟ์สดเพิ่นเด้อพี่น้องจ๋า FC หลายๆ ท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจนำบอสเนาะพี่น้องจ๋า รอชมในกลุ่มนะคะ ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ รักๆ ค่ะ พร้อมค่ะ ทุก EP ไม่พลาดค่ะ พัฒนาการของวงโตเกียวคือเลิศมาก จากเล็กๆ กลายเป็นใหญ่เท่าวงหมอลำทั่วไปแล้ว พ่อเก่งมากจ้า คนจะรวยตอนอายุ 40 พันล้าน ต้องทำงานแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับที่งานอย่างนี้แหละจ้า ไอดอลของคนหลายๆ คนเลยจ้า แม่นพี่น้อง ส่วนอายุลาว 40 ลาวเป็นพันล้านอีหลีพี่น้องจ้า ลาวขยันคัก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ปังๆ นะคะ ผู้ใหญ่บ้านหล่อมาก ทีมงานน่ารักทุกคน แสดงสุดยอดค่ะ อันนี้อันเมืองพลเนาะพี่น้องจ้า FC เพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง ปังๆ ค่ะ บอสพาลูกหาตังค์ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ บอสสู้ พวกหนูก็ต้องสู้ทุกคนนะจ๊ะ แม่นเพิ่นก็บอกน้องๆ โตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้อง บอสพาสู้ พวกเฮาก็ต้องสู้คือกัน เด็กๆ น้องๆ ก็ได้ สุผู้สุคนเด้อ เฮงๆ ปังๆ อัน ก้องวายุยายนิวก็เห็นเพิ่นขายอันกากหมูแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นปังแล้วเพิ่นก็ขายของออนไลน์ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า ค่ายเพลงผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรง ทีมงานหนุ่มหล่อสาวสวย ฝ่าดราม่ามาพร้อมพัฒนาเติบโตขึ้นทุกวัน สุดยอดจริงๆ ค่ะ กำลังใจเยอะมากค่ะ ปังๆ รวยๆ นะคะ แม่นพี่น้อง กำลังใจเพิ่นหลาย โตเกียวมิวสิกไปทางใดก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ เดินทางด้วยความปลอดภัย พี่น้องอย่าลืมไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเบิ่งกลุ่มปิดวันที่ 28 สิงหาเด้อพี่น้อง เปิดตัวโตเกียวบันเทิงศิลป์ EP 25 เด้อพี่น้อง แดนเซอร์ 80 คนพี่น้อง เป็นตางานใหญ่ปังๆ อยู่แล้วล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวจัดหนักจัดเต็มเนาะพี่น้องจ๋า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง ยายนิวเว้าตะเหลียงเว้านัวหัวม่วนไปนี่ละพี่น้องจ้า โอเคค่ะ thank you bye bye take care ค่ะ